วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัด ราชบุรีนะครับ มา เช็คราคาวัตถุมงคลของวัดหนองหอยนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของวัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ น่ามาทำบุญและก็มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับวัดหนองหอย เดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดราชบุรีนะครับ จะพาเพื่อนๆไปวัดหนองหอยนะครับ ได้ยินแต่ชื่อเสียงและความสวยงามนะครับ วัดหนองหอยเป็นวัดที่สร้างขึ้นในปีพศ 2416 ตั้งอยู่ในเขตตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆ เป็นที่ตั้งของพระวิหาร พระ อวโรกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ มีความสูง 16 เมตร หน้าตักกว้าง 9 เมตร ประชาชนทั่วไปก็เรียกกันว่าเขาเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วัดหนองหอยซึ่งตั้งบนยอดเขาแร้งและอีกด้านหนึ่งของยอดเขา คือเขาพระใหญ่นะครับ ก็เป็นที่ ประดิษฐานพระพุทธรัตนโกสินทร์มหามุนีหรือหลวงพ่อใหญ่นะครับ เป็นวัดที่มีผู้ศรัทธานิยมมาไหว้พระกันมากนะครับ ในปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมนะลิงเยอะมากเพื่อนๆนี่จอดรถแล้วจะเดินขึ้นนะครับ ลิง ถ้าเพื่อนๆมาต้องระวังลิงให้ดีนะครับ วัดหนองหอยเป็นที่รู้จักของสาธุชนทั่วไปทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดนะครับ เป็นที่ล่ำลือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ว่าจะขออะไรก็จะได้ดั่งใจ จะมีผู้คนมาสักการะบูชากันมิขาด โดยเฉพาะในวันเทศกาลหรือวันหยุดนะครับ วันนี้คนก็เยอะมากเพื่อนๆ และก็เป็นวัดที่สวยงามด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมให้ทั่วเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมความงามของวัดนะครับ ก็จะขอ แวะมาชมวัตถุมงคลของทางวัดก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะลิงเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราหิ้วของกินของอะไรลิงอาจจะมาแย่งนะครับ ก็ระมัดระวังเอา เดี๋ยวมาดูกันว่า วัตถุมงคลของ ทางวัดมีแบบไหนนะครับ เยอะนะครับ เยอะ วัตถุมงคลนี่เยอะมาก ผมดูแล้วเป็นวัตถุมงคลที่แบบหลากหลายนะครับ ไม่ได้เน้นวัตถุมงคลอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะมีประเภทเจ้าแม่กวนอิมอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ ราคาก็อยู่ที่ใหญ่500 400ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็จะพาดู คร่าวๆอย่างนี้แหละครับ500นี่500ก็มี คือเลี่ยมกรอบเรียบร้อยนะครับ ราคาก็มีตั้งแต่200 300 500นะครับ คือวัตถุมงคล เขาจะไม่เน้นสร้างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ก็ มีหลากหลายครับ เป็นเทพต่างๆก็มีนะ เป็นพระยาครุฑ นี่ ก็มี250 500 300 250ประมาณนี้ มีเยอะเพื่อนๆมีเยอะเป็นหยกอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้เพื่อนๆ คือ ไม่ได้เน้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณก็ยังมีเลย มีแบบหลากหลายนะครับ นี่ครับเป็นแบบ ตั้งหน้ารถก็มี599 900แล้วก็150 200อย่างเงี้ยครับตามขนาด99ก็มีนะ ตามขนาดแล้วก็เป็นพระพุทธรูป ปางต่างๆนี่ เป็นเหมือนพระแก้วก็มีนะครับพระแก้วมรกตอย่างเงี้ย นี่50 บาท150ก็ มีทุกขนาดนี่ตั้งหน้ารถก็ มีเยอะเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับนี่มาลัยพวงละ50 บาท นี่ มี700นี่องค์ใหญ่ก็สวยนะ เป็นเหมือนพระแก้วมรกตนะครับนี่ แบบตั้งหน้ารถก็มี นี่สวยนะครับ พระพุทธชินราชอย่างนี้ก็มี นี่ เป็นวัตถุมงคลประเภทนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นพวก ของมงคลต่างๆนี่ของมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีเสีย เป็นม้าอย่างนี้ครับ นี่แหละเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับวัตถุมงคลของ ทางวัด ใครชื่นชอบ เครื่องรางวัตถุมงคลแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับสวยงามครับ พระพิฆเนศก็มีเพื่อนๆพระพิฆเนศปางต่างๆนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับมีทั้งราคา ถูกและแพงครับ แต่สวยงามนะครับ จะมีหลากหลายนะครับนี่ มีหลวงปู่ทวดก็ยังมีเลยหลวงปู่ทวดก็มี หลวงปู่ทวดสมเด็จโตเงี้ยผมถึงบอกว่าทางวัดเขาจะไม่เน้นสร้างแบบ เป็นเอกลักษณ์ของวัดครับคือมันจะหลากหลาย ถ้าใครมาก็ เลือกดูได้นะครับจะเช่าบูชาแบบไหนนะครับนี่พระแก้วมรกตยังมีเลยเพื่อนๆราคาก็มีตั้งแต่หลักพัน เล็กๆก็มีนะเล็กๆเป็นปีเสียเป็น ของมงคลนั่นแหละของมงคลต่างๆนี่ เป็นเฮ่งเจียยังมีเลยเป็นเฮ่งเจีย นี่เป็นของมงคลต่างๆเหมาะที่จะไปตั้ง ในร้านค้า แล้วก็ในบ้านก็ได้ครับ นี่ ก็มีอย่างนี้ครับครูบาศรีวิชัยก็มีนะครูบาศรีวิชัยสมเด็จพุทธจารย์โตอย่างนี้ นี่ก็ราคาอยู่ประมาณนี้250ก็สวยอยู่นะก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากมายนะครับ นี่หลวงปู่ทวดก็มีนี่แบบ ครอบแก้วที่ว่า ตั้งหน้ารถก็มีนะครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ นี่เห็นไหมนี่150หลวงปู่ทวด มีทั้งแบบพรมดำ แล้วก็เพ้นสีนี่แบบเป็นหินก็มีเพื่อนๆ คล้ายๆหินคล้ายๆหยกนั่นแหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหินหรือหยกเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็มี สวยงามครับสวยงาม นี่พระศิวลีก็มี มีทั้งแบบองค์ใหญ่องค์เล็กกลมดำก็มีก็อยู่ราคาก็299พันกว่าก็มีถ้าองค์ใหญ่ นี่แหละครับก็วัตถุมงคลก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นอย่างเงี้ยเป็นพวก ถ้วยน้ำชาหรือเปล่า แล้วก็เป็นพวก หินมงคลต่างๆนี่เห็นไหมผู้คนก็มา เลือกเช่าบูชากันได้นะครับผมว่าเหมาะกับผู้หญิงนะเป็นจี้เล็กๆเป็นเจ้าแม่กวนอิม เป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เป็นพระองค์เล็กๆพระประจำวันเกิดประมาณนี้ครับนี่เป็นล็อกเก็ตครูบาบุญชุ่มยังมีเลยครับครูบาบุญชุ่ม เดี๋ยวตอนนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นไป ตรงที่จุดชมวิวนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวตามผมขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ที่จุดชมวิวนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนและมองเห็นไกลขนาดไหนนะครับ เพราะว่าวัดก็ตั้งอยู่บนเขานะครับ นี่เป็นจุดชมวิว ตรงนี้ก็จะมีพระสังกัจจายนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของทางวัดก็มีอยู่3จุดนะเพื่อนๆแต่ที่ถ่ายดูก็ถ่ายจุดเดียวเพราะว่าวัตถุมงคลก็คล้ายๆกันนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็วัตถุมงคลก็ไม่ได้เน้นอย่างที่ผมว่าแหละครับเป็นแบบหลากหลาย นี่ครับจุดชมวิวนะครับก็เหมาะนะครับที่จะพาครอบครัว มาเที่ยวมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็ หลวงพ่อใหญ่นะครับ ผมว่า เหมาะที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีครับ วันนี้ก็มีฝนโปรยปลายนิดหน่อยนะครับนี่ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศดี นี่ก็เป็นครูบาศรีวิชัยนะครับเขาก็จะ มีรูปหล่อท่านอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มากราบขอพรได้นะครับ นี่ครับ ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนานะครับ มีที่ให้เราได้ชมได้กราบไหว้บูชาหลายจุดเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปตรงนี้กันนะครับ นี่ครับทางเข้านะครับ เป็นวิหารโพธิสัตว์กวนอิมองค์ปฐมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไปกราบขอพรนะครับ คนเยอะนะเพื่อนๆคนเยอะมาก ทั้งคนทั้งลิงเลยครับดูรองเท้าก่อน ลิงก็เยอะครับ เราต้องระมัดระวังกันนะครับ รองเท้าบางทีลิงก็มาขโมยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแล บางทีเขาก็มาไล่ลิงเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไป กราบขอพรนะครับ เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้ก็เป็นเหมือนพระสังกัจจายนะครับ คนก็จะมาโยนเหรียญตรงนี้นะครับโยนเหรียญเข้าตรงสะดือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เสียงดังหน่อยนะครับเพื่อนๆมีเสียงฝนนะครับเสียงฝนโปรยปลาย เสียงอาจจะดังนะครับ ผู้คนก็มาขอพรกันเยอะเลยครับนี่ครับ พระแม่กวนอิมนะครับ ก็ถือว่าเป็น โพธิสัตว์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่วัตถุมงคลของทางวัดก็อย่างที่ผมบอกก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับคนก็มากราบขอพรกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ผมมาถ่ายก็ถือว่าคนเยอะมากครับ เพราะว่าตรงวันหยุดนะครับ นี่ครับผู้คนก็ เดิน เที่ยวเดินชม แต่ต้องระวังลิงอย่างที่ผมบอกดูสิลิงเยอะเลย ตรงนั้นก็จะเป็น ร้านกาแฟก็มีนะครับ ร้านกาแฟเครื่องดื่มอย่างนี้มีนะครับ ให้เรามานั่งจิบกาแฟ ชมบรรยากาศ ไปด้วยนะครับนี่ครับ นี่เป็นองค์ เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ก็มีนะครับอยู่ด้านบนเนี่ยครับตรงนี้ครับ องค์ใหญ่องค์เล็กนะครับ ในทุกๆวันที่วัดหนองหอยแห่งนี้จะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สักการะมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะที่นี่มีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ว่าหาก มาขอพรหลวงพ่อใหญ่แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมก็จะสมปรารถนาในทุกสิ่งนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีโรงทานเป็นอาหารเจให้กับผู้มีจิตศรัทธาในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ ส่วนของโรงทานจะตั้งอยู่บนยอดเขา เราก็ นั่งทานอาหารเจไปชมวิวไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆลิงเยอะมากเลยนะครับต้องระมัดระวัง นี่ครับน้องลิงเยอะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาได้นะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับ มากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาทานอาหารเจนะครับ ทานฟรีนะครับของทางวัด นี่ก็ คนมาเยอะครับ นี่ก็มานั่งทานกันตรงนี้นะครับ เป็นอาหารเจนะครับ ก็ทานแล้วก็อร่อยมากนะครับเพื่อนๆ หลังจากทานเสร็จเราก็เอาจานชามไปล้างเองนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ